ผมพบกับผมหนึ่งนะครับ กับเกมpoke sagaนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา สุ่มกาชานะครับ เพื่อเอา นี่กราดอน ก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับ ก็เลยจะมาสุ่มเพราะว่าเก็บเพชรอยู่ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ ผมมีน่าจะไม่ได้ใช้เพชรเลยมั้งเนี่ย มีอยู่ 92 ใบนะครับ ก็สุ่มเลย 1 ครั้ง ความ 2 ได้แผ่นเปิดเข็นลึกลับมา2 ชิ้นนะครับ โอเค อ๋อ ไอจำนวนเพชรนี่ก็ ลดด้วยนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพิ่งจะรู้นี่แหละ ไม่ได้สังเกตนะ คือ ไปเลยดีกว่านะครับผม ครั้งที่2มา เดี๋ยวนี้ เหมือนจะตัวใหม่ใช่ไหม เราไปดูอีก ทีหนึ่งนะครับ 2 รอบ 3 รอบ ปั๊ม ตัวเดิมๆมา ปั๊ม เหมือนจะมีอยู่ ปั๊ม ไม่มา ก็ได้แผ่นเปิดมา1ชิ้นที่เหลือก็ปะปายนะครับ อ้าวโกดังเต็ม ขออนุญาตไปเคลียร์โกดังก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเคลียร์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  อ้าว โยนไปนี่ให้หมดเลย โอเค มาสุ่มกันต่อเลยนะครับ ว่าจะเอากราดอนมาแทนไอ้ตัวนั้น ปึ้ม ไม่ได้ มาอีก เอารอบที่อะไหรแล้ววะ โทซาคิโดเหรอ ชื่ออะไรนะตัวเมื่อกี้ ได้กี่ครั้งเนี่ย ไม่แน่ใจ สุ่มไปก่อน ปึ้ม ไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆนะ เพราะว่ามีเยอะแล้ว มีแทบจะทุกตัวแล้ว ขอเช็คกันแป๊บหนึ่ง น่าจะอีกสัก3 รอบ ใช่ไหม มีเทพการันตีด้วยนะครับ รอบนี้ ใช่หรือไม่ มา เอ้า ho oh จะมาโผล่ทำไมล่ะ ho oh มีแล้วโอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ มาทำไม ho oh ตอนอยากให้มาก็ไม่มา ho oh ho oh แขนนักเจ้า ho oh อีกรอบหนึ่งใช่ไหม ไม่แน่ใจ เอ้า อีกสองรอบ น่าจะสองรอบ มา มาเข้ามา มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ น่าจะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย มาเลย อ่ะกูดังเต็มโอ้ เนี่ย ho oh ผมมีแล้ว ho oh น่ะ เห็นดูสักบ้าง อ่ะแล้วตัวไหนล่ะไม่ นี่มีแล้ว นี่มีแล้ว มีแล้ว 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 หนูแฮมสเตอร์ มีแล้ว ไอ้พวกนี้ไม่แน่ใจ มีแล้ว มีแล้ว ไอ้ตัวนี้มีอย่างวะ มามีแล้ว เอาไปแค่นี้ก่อน น่าจะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับผม ปรับ โอเค แค่นี้ช่างมันนะ โอเค เป็นรับของกันเลยนะครับ รับมา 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 รับมาอีกรอบสุดท้ายนี่ไม่ใช่แล้ว อ๋อ ถ้าเราใช้ไอ้นั่น เราจะไม่ได้ใช้เพชรแล้วก็จะไม่ได้ของ โอเค เข้าใจในหมวดที่จะใช้แล้วนะครับ โอเค มาดูกันเลย ปั๊บ เอ้า ธาตุดินใช่ไหม นี่ไง 200 พอดีเป๊ะๆ เรียกมาเลยนะครับผม มา นิสัยไปรีกันทีหลัง ช่างมัน ลบช่างมัน จะเอาตอนนี้ มาดูกันเลย เดี๋ยว ขอเช็คก่อนว่าได้อะไรบ้าง นั่น เดนเน่ตัวเดียวจริงด้วย เอ้ย นะ ก็ ช่างมันนะครับ โอเคอ้าวแล้วกดอะไรล่ะ ดูธาตุดินใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ยโอ้โห ตัวเบลเลอร์ ตัวใหญ่กว่ากาดอนใต้ดินเลยอีก นี่เป็นไง ลบ attack ลบ attack ด้วย เดี๋ยวเข้าไปเรียนนิสัยกันนะครับ มา ว่าจะทำอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ นี่ใช้หิน หินแดงนี่60โอเคครับ ก็ คลิปนี้แค่มาสุ่มดูเฉยๆนะครับ โอเคก็ หลับฝันดีครับ ผมเพราะว่ามาสุ่มว่าจะเอา เดี๋ยว ว่าจะเอามายืนแทนวันนี้ อิทานหรือไม่ก็มายืนแทน ho oh นี่แหละ เราดูก่อนว่าจะยืนแทนตัวไหน หรือไม่ก็เซตนี้ดีหรือยังก็ ขอคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่ามันจะ นี่เซตนี้ดูดีไหม หรือว่าเอาการ์ดอนมาเปลี่ยนตัวไหนก็ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ความคิดเห็นรับทุกความคิดเห็นครับผม หลับฝันดีครับผม